อันนี้สี่ชิ้นนี้ต่อกันไหมครับ เรื่องราว
อ่าจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ไม่
เกี่ยวเนื่องกัน
อ่าชิ้นใหญ่ทั้งหมดกับชิ้นสี่ชิ้นนี้เหมือนกันนะในนัยยะคือไม่ได้ตั้งใจให้มันต่อกัน
อืม
แต่ว่าเรื่องราวมัน สังเกตว่ามันจะเชื่อมโยงด้วยสี เห็นไหมเขียวกับเขียว
อืม เขียวกับเขียวเหลืองกับ
นะเหลืองกับเหลืองส้มกับส้มเห็นไหมมันจะลิงก์กันอยู่
เหลืองส้มอ่า ครับผม
เรากำลังบอกว่าในชีวิตของเราเราทำอะไรหลายอย่างก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เริ่มจากตัวเราเสมอ
อืม ก็เป็นเป็นตัวอาจารย์ สไตล์นี้ก็เป็นอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ได้ครับ
แล้วสังเกตไหมเห็นไหมมันจะมีมือเบิ้ลเห็นไหม
อาจจะมีมืออย่างที่บอก
ต้องการเคลื่อนไหวอันนี้ก็หมาน้อยอ่ะอืม
อ่า หมาน้อยตรงนั้น
แต่อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมมันมี หมาน้อยเหมือนกัน มีกล้วย กล้วยก็เป็น เอ่อถ้าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเราจะ เราจะได้กินกล้วยน้ำว้า
อ่าเป็นอาหารประจำบ้านน่ะ
ใช
เพราะเขาปลู่กไว้
นี่ไง ก็สอดแทรก
บ้านผมก็มีกล้วย เพิ่งตัดไปเหมือนกัน <chuckles>
แล้วสอดแทรกสิ่งเหล่านี้
ครับผม
อันนี้ก็คล้ายๆกันย้อนแสง
ย้อนแสงเอา
แล้วก็อันนี้ก็พูดถึงความเชื่อ
ครับผม
ที่เรามีต่อพระพิฆเนศ
อันนี้พระพิฆเนศไหม อ๋อ แต่ว่าเป็นปางแบบอินเดียเนาะ เป็นหรือเป็นปางของอาจารย์ที่คิดขึ้นมา
อันนี้อันนี้จริงๆไม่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 ได้บ่งบอกว่ามันเป็นปางอะไร แต่เอาเป็นว่าก็คือว่าเราพูดถึงความเชื่อ
อืมเราพูดถึง
สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้
ครับผม
ดูหน้าดีๆนะ
อ่าหน้าเขาจะมีครับมีปราณ
ใช่ถูกต้อง
มีค้ำ มีอะไร
กำลังบอกว่า คุณเนี่ย ศรัทธาได้ คุณเชื่อได้แต่ยังงมงาย
แต่อย่าให้ อย่างมงาย อย่าให้มันครอบงำจนหน้าดำอ๋อ
ถูกต้อง
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เมามอยกันเหมือนชิ้นที่
โอเค อันนี้ก็ อ่า ที่บอก
เหมือนกับที่บอกเป็นเหมือนกับเหมือนการ์ตูนเหมือนกับมังงะเหมือนเส้นสินเทาในไทย
ครับผม อ่าจะมีมือหลายๆอย่าง
แบ่งช่องเห็นมือไหม
เห็นครับ
เห็นมือของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นสีเขียวไหม
เห็นเห็นในตรง texture เนี่ยผมชอบมากเลยอาจารย์
ใช่
เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย
มันมัน เวลาที่เราถมสีไป
ครับ
เนื้อสีมันทำให้เกิดริทึมบางอย่าง
อ่า
อ่ามันมันไม่ถ้ามันทาเรียบๆไปมันก็จะไม่รู้สึกไง
อ่า มันก็จะ
ใช่
ธรรมดาไป
ใช่ใช่
แต่มีทั้งจุดทั้งอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ พอดูใกล้ๆเราจะสังเกตความหนาความบาง
ครับผม
มันทำให้เกิดมิติในชิ้นงานเอง
ตัว ตัวที่เป็นรองพื้นอันนี้อาจารย์ผสมน้ำยังไงให้มันเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ครับ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยตัวพื้นฐานนะฮะหมายถึงว่าทั้งหมดจะขึ้นด้วยสีสีนี้สีเดียว
สีเดียวที่อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาผสมกับสีพวกนี้ต้องให้มันมีเนื้อสีหน่อย
อ๋อ โอเคตอนผสม
แต่ไม่แต่อย่าอย่าอย่าใส่น้ำมากเกินไปเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเวลาเราใส่น้ำมากเกินไป
มันจะเรียบ
เวลาเอาหนังสือพิมพ์เนี่ย
อืม
ซับเนี่ย
อืม
texture ที่เราได้มันจะไม่คมชัด
อ๋อ อันนี้คืออาจารย์ครับ
คือถ้าน้ำเยอะนะ
อ่า
มันจะไม่คมชัดแต่ถ้าน้ำน้อยเราจะจะได้ภาพคมชัด
อ่า มันเหมือนเป็นลายเมเบิลลายลายหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้อง ใช่เมเบิลหินอ่อนหรือแม้ที่ที่ที่นัยยะที่อาจารย์ตั้งใจจะบอกคือให้มันเหมือนกับใบไม้แล้วก็แมลง
สวยครับ อ่า ความพลิ้วไหวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สวยครับ
ธรรมชาติที่มันอยู่กับตัวเราครับ
ได้ครับ อันนี้อันนี้มี คนคุยกันเหมือนกัน
อ่าเป็นชีวิตคู่
ชีวิตคู่เนาะ
ชีวิตคู่เห็นแล้วเห็นไหมดอกไม้
อ่า
ชีวิตคู่ที่มันลงตัวมันก็เหมือนนั่นแหละ ความงอกงามดอกไม้แบ่งบานสีเขียวความเจริญไหม สังเกตว่าชิ้นนี้อาจารย์จะใช้เขียวเป็นตัว support
ครับผม
แล้วสีน้ำเงินเป็นพื้น ส่วนชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นสีที่มันตัดกันระหว่างเขียวกับแดง เห็นไหมเนี่ยแบบ คือ
อืม
คนสองคน ที่เหมือนมีมีเขียวเหมือนกันแต่แต่ว่าฐานไม่เหมือนกัน
อืม
คนนี้คือยังไม่มีความสงบ
อืม
แต่สองคนนี้เขามีความสงบแล้ว
อืม
หมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าเราต้องการที่จะมีชีวิตคู่บางทีเราต้องละทิ้งบางอย่าง
อ๋อครับผม
ลองต้องปล่อยวางเห็นไหมมันจับหมดเลย
อันนี้ยังวัยหนุ่มอันนี้วัยผู้ใหญ่แล้วอันนี้ยัง
เห็นไหม เห็นไหมอันนี้มันจับจับทุกอย่างเลย
จับทุกอย่างยังเอาเครื่องดนตรีอะไร
อยากได้อยากนั่นนี่นั่นอ่ะเอาง่ายๆ
ได้ครับ
นั่นแหละตามวัยเนาะ
ครับผม
ครับชิ้นนี้
สวย อันนี้อันนี้แปลกตาดี
ชิ้นนี้
อ่า
แตกต่างจากชิ้นอื่นเพราะว่าจริงๆมันเป็นชิ้นสุดท้ายพอดี
ใช่ครับ อ๋อแล้วจัง
ใบที่หกสิบแล้วพอดีเนี่ยในช่วงในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมได้รับโจทย์มาจากกลุ่มรักผืนป่าตะวันออก
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิก คืออนุรักษ์ผืนป่านะฮะชิ้นนี้สังเกตว่ามันจะมีแบ่งครึ่ง
อ่า
อันเนี้ยเป็นน้ำ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็สีเนี้ยแทนดิน
อืม
สังเกตว่าในน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นใบบัวอันนี้ มือเราสีแดง
สูบน้ำไป
เด็ดดอกไม้
เด่นออกมา
มาใส่
เจอกันอ๋อ
กระถาง นกก็ปลูกต้นไม้แต่เราอ่ะมนุษย์กำลังทำลาย
อ๋อ
เราบอกว่าเรากำลังทำความงามให้กับโลกนะ
ครับ
แต่จริงๆนะ เราอ่ะทำลายธรรมชาติ
อืมเราทำลายธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
เราคิดว่ามันเป็นความงาม
อย่างที่บอกผมได้รับโจทย์มาว่าอนุรักษ์ผืนป่า
อืม
แบบยั่งยืนสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำได้ก็คือผมต้องสะท้อนความคิดอ่ะ เคยได้ยินบทกวีนี้ไหม
ครับ
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
สะเทือนถึงดวงดาว อ่าก็คือภาพนี้อ่าตามความหมายนั้น
เด็ดคือ คือมันไม่มีใครทำลาย
คือคิดว่าคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกแต่จริงมันไม่ใช่มัน
โลกอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันทำลาย
มันเลยเกิดให้เกิดกลุ่มเขาเรียกอนุรักษ์
ขึ้นมา
รีไซเคิล
ได้
นั่นแหละเกิดขึ้น
ได้ครับ
จริงๆก็คือเราก็ต้องตระหนักรู้ว่า มันไม่มีใครทำลายโลกใบนี้นอกจากตัวเราเองนั่นแหละ
นอกจากตัวเราได้ครับ
ครับ
มาครับอันนี้ก็
นี่ก็เป็นเรื่องของผู้หญิง
อันนี้ไม่ได้ลดทอนเลยนะอาจารย์เต็มเต็มหน่อย
ก็สังเกตว่ามันจะมีเงาสองเงา
มีเงาสองอัน
ก็ละไว้แล้วกันไม่อธิบายแต่
อ่า ความดีความไม่ดีเสียงในหัว
ใช่ใช่แต่ใบนี้เป็นชิ้นที่ผมอธิบายเยอะมาก
ครับ
อ่าลองลองถ่ายสองชิ้นด้วยกันนะ
ครับผม
จริงๆสองชิ้นเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของ มีพระ จากนครปฐมมาบอกว่าอันนี้เป็นเป็นพระหรือเปล่า หรือนั่นเป็นเป็นแม่ชีหรือเปล่าผมบอกว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ
แต่ว่าห่มห่มเหลืองแหละห่มผ้าแหละอ่า
ก็แล้วแต่เราเราไม่บอก
อ่า ครับผม
เราสังเกตว่า ไอ้สีเขียวเนี่ย อันนี้อาจารย์ใช้สีโทนร้อน
ครับ
ผู้หญิงคนนี้โดนผู้ชายคนนี้ทิ้ง
อืม
และไม่มีผม หรือมีผมก็ได้ไม่มันไม่ใช่ก็คือผู้ชายอ่ะ เห็นไหมตรงตรงในตาเนี่ย กับปากยังเป็นสีชมพูอยู่คราวนี้ สีเขียวนี่คือความคิด
ครับ
นี่ เห็นไหมว่าตอนนี้มันกำลังโกรธมากเลย
อืม
ตาแบบ กำลังกิ้งและฟันโกรธมากแต่ขณะเดียวกันอีกความคิดนึงบอก ที่ตา
รัก อ่า
บอกให้สติ
อ่า
ใจเย็นๆ คุณเนี่ย มีลูก ที่ต้องดูแล
อืม
เนี่ยลูกไม่เหยียบหน้ากากก็คือตัวเขาอะร้องไห้ไหม
ครับผม
แต่พอเขาตั้งสติได้ ความโกรธหน้ากากล่วงลง ชมพูความรักล่วงลง มีความคิดว่า จะต้องทำยังไงเราต้องเป็น single mom แล้วเราต้องเลี้ยงลูก เราอะเห็นไหมมือเท้าหมายถึงว่ามือคือการกระทำเท้าคือการเดินทาง นับจากนี้ไปเราจะต้อง ดูแลตัวเราและลูก
อืม
จมูกน้องหน้ากากก็เลยกลับมาเขียว
ครับ
คือมีสติ
อืม
สีเขียวก็อย่างที่บอกว่ามันแทนสีของต้นไม้มันคือความเจริญงอกงาม
อืม ประมาณฝั่งนี้ปุ๊บ อืม
อันนั้นละไว้แล้วกันขอไม่อธิบายเดี๋ยวจะไปพาดพิง
ครับผมเข้าใจอาจารย์ก็ เล่นกับข่าวอะนะ ข่าวที่เราเดี๋ยวเราไปปิดตรงนี้อาจารย์รูปใหญ่อีกรูปหนึ่ง
ก็ ก็อย่างที่บอกเราก็เห็นในข่าวเนี้ยมันคือในชีวิตประจำวันเราในสังคมไทยอ่ะ
ได้
เนาะ ครับ
กลับมาปิดที่ตรงเนี้ยรูปนี้สวย
อืม โอเคครับผม
อาจารย์อาจารย์ครับคือ เอ่อเราถ่ายคลิปเนี่ยก็คืออยากจะให้คนที่ชมทางออนไลน์ได้เห็นผลงานด้วยบางคนอาจจะไม่ได้มาใช่ไหมครับแล้วก็เขาอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็อาจจะดูผ่านตรงนี้แล้วก็
อืม ครับ ได้ครับผม
แต่ว่าส่วนงานแสดงมันก็คือถึงวันที่ยี่สิบหก
ที่เก้า
ผม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าอ่าผมก็พยายามจะไปเผยแพร่ถ้าเกิดใครอยากมาชมภาพจริงก็ตามมาแต่ว่าผมอยากให้อาจารย์พูดประเด็นอย่าง
ครับ
เวลาอาจารย์เนี่ยอย่างที่บอกอาจารย์ทำให้เด็กดู
อืม
อาจารย์สอนด้วยการวิธีการทำก็คือสร้างภาพอยากให้พูดถึงงานศิลปะที่อาจารย์ทำเอาตัวเองดีกว่าเพราะถ้าอาจารย์ทำทั้งหมดนี้ภายในหกเดือนเนี่ยอาจารย์ทำงานทุกวันแน่ๆหนึ่งอาจารย์มีวินัยแน่ๆสองมืออาจารย์จะต้องฝึกอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เอาเข้าแสงหน่อยเดี๋ยวอ่า
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง เอาแสงหน่อยเข้าแสงหน่อยต้องมีแสงนิดหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์ ได้ได้ครับอาจารย์อาจารย์นงอยากให้พูดถึง
<laughs> ประเด็นไหน
ตัวประเด็นของอาจารย์เลยเพื่อเป็นตัวอย่างให้ให้คนที่เขาทำงานรุ่นหลังได้ฟัง
อ่า <coughs> คืออย่างนี้อาจารย์แบบพูดรวบแล้วกัน
ครับผม
คือ การที่เราจะทำงานศิลปะ ที่ดีเนี่ย
ครับ
คือเราต้องลงมือทำ
อืม
อาจารย์พูดไว้ในหลายๆที่บอกว่า มันมีองค์ประกอบหลายๆแบบ ที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งร่ำรวยได้ องค์ประกอบสำคัญที่สุดคือการลงมือทำอาจารย์มักจะบอกเสมอว่าทอทอทอทำทันที
อืมครับผม ทำทันที
คิดจะทำเลยคราวนี้ตอนที่เราทำแน่นอนมันต้องเจอปัญหามันต้องเจออุปสรรคแต่เมื่อเราเจออุปสรรคเราเจอปัญหา มันเกิดการเรียนรู้มันเกิดการตระหนักรู้ แล้วมันก็เกิดการ เจริญเติบโต
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ทำอะไรเลยมันก็เหมือนคนที่มองงอมืองอตีนเนี่ยเออแบบ
อืม
เนี่ย วันๆกูไม่ทำอะไรอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิต
อืม อืม
มันก็เป็นคนเหมือนเดิม
ครับ
สันดานของคนเราอ่ะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็เป็นคนดักดานอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นคนเหมือนเดิม
ใช่
นะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
หัวใจหลักๆคือลงมือทำ ผมฝากไว้อย่างนึงนะฮะ ผมค้นพบ ปรัชญาบางอย่างและพบคำตอบบางอย่างต่อการทำงานศิลปะ ผมทำงานหนึ่งชิ้น วันหนึ่งที่ผมทำงานได้หนึ่งร้อยชิ้น
ครับ
ผมเพิ่งตระหนักรู้ว่าอ๋อครูที่สอนเราเนี่ยเป็นแค่ไกด์
อืม
แต่ครูที่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆ
คือการทำงาน
คือการงานของเรา
อ๋อ
ดังนั้นผมพอผมเริ่มตระหนักรู้ผมเลยรู้ว่าอ๋อ เรามีครูหนึ่งร้อยคนเนี่ยเกิดจากการที่เราทำงานเองดังนั้นผมจึงเกิด การทำซ้ำ
อืม
และมากขึ้น
ครับผม
ผมมีครูมากขึ้นสองร้อย สองร้อยคนสองร้อยชิ้นสามร้อยชิ้นสามร้อยคนผมทำงานเป็นหมื่น เป็นแสน
อืม
ผมกล้าพูดได้ว่าผมเป็นคนที่ทำงาน
เยอะมาก
เยอะมาก
ครับผม
ครับผมแต่ไอ้ความเยอะนั้นนะ ผมไม่ได้ต้องการจำนวนแต่ผมต้องการรู้
รู้ว่าอ่ามันมันควรจะทำอะไร
เพราะว่าผมต้องการครู
ครับ
ผมต้องการรู้ว่า คือต้องบอกว่าขณะที่เดียวกันที่เราทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือการ ครีเอทีฟ
อืม
ความคิด
ความคิด
ความเชี่ยวชาญ
ใช่
กระดาษหนึ่งใบสี แต่ละครั้งที่เราทำเนี่ยมันผ่านกระบวนการ
ก็ได้ความคิดเข้ามา
อ่า
อ่า
มันผมชอบอย่างเขาเรียกว่า head heart
อ่า
hand
อ่า
หรือคอคิดบอ วิเคราะห์
อืม
ยอแยกแยะเพราะงั้นเนี่ยไอ้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น
อืม
ในสิ่งที่เราลงมือทำ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ลงไม่ลงมือทำไอ้ทั้งหมดที่บอกมาไม่มีเกิดขึ้นทันใด
ไม่มีความ ใช่แล้วในเรื่องความคิดก็คือสำคัญเพราะว่า
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเอามาปาดปาดอะไรไม่แต่ควรจะต้องมีความคิด
ถูกต้อง
อย่างน้อยเริ่มงานศิลปะมันเล่าถึงความคิด
มันอย่างนี้เวลาเราทำซ้ำเนี่ยมันจะเริ่มเบื่อ พอเบื่อมันจะเริ่มหาทางออก
อื
ไอ้ตรงหาออกมันเคยเริ่มมี
เริ่มมีความคิด
เริ่มมีความคิดเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยจำไว้อย่างนะถ้าใครถามบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นไรมั่งทำงานอยู่ป่ะคิดไม่ออก
ครับ
คำตอบคือมึงขี้เกียจ
มึง ไม่ไม่ได้ทำ
มึงไม่ทำ
<laughs> อาจารย์รับวินัยในการทำงานของอาจารย์แหละครับอาจารย์ทำงานเร็วขนาดนี้
ครับ
ทำเป็น office time เลยไหมหรือยังไงตื่นมาตอกบัตร
ไม่อาจารย์ทำ อาจารย์ใช้ชีวิตเหมือนไก่
เหมือนไก่คือหากินตลอดเวลา
ตื่นเช้า ตื่นเช้ามาก็อ้าว แปรงฟันล้างหน้าทำกิจกรรมอะไรเสร็จก็เริ่มทำงาน ห้าโมงเย็นเลิก
แล้วอ๋อก็เป็นอย่างนี้
อาจารย์ไม่ได้ทำงานดึก
ไม่ได้ทำดึกแต่ว่าก็ทำทุกวัน
แต่ ทำทุกวันทำคืออย่างนี้เคยได้ยินไหมว่าน้ำหยดทุกวันหินมันยังก่อน
ใช่
เพราะงั้นเหมือนกันการที่เราทำงานทุกวันเอาวันละหนึ่งเอาองคุลีแต่เราทำมาตลอดเวลา
ครับผม มันก็ต่อยอดเข้ามาจนใหญ่แล้ว
ใช่ ยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งที่อาจารย์เป็นเด็ก
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เริ่มตระหนักรู้ตอนเป็นเด็กก็คือว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์เขียนงาน อาเขียน portrait
ครับผม
อาจารย์เขียนไม่ได้ อาจารย์โกรธตัวเองอาจารย์ร้องไห้นะแบบทำไมกูเขียนไม่ได้วะหลังจากวันนั้นอาจารย์เริ่มเอากระดาษพรูฟมาตัด
อืม
แล้วอาจารย์เจอใครอาจารย์แบบเขียนทุกวัน
อืม
ภายในแค่หนึ่งอาทิตย์หลังจากที่อาจารย์ทำได้ไม่ดี
มันดีขึ้น
ปรากฏว่าอาจารย์ทำทั้งหมดเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาจารย์ได้งาน สามสี่สิบ ชิ้นแล้วพอ เข้าห้องเรียนอีกคาบหนึ่งคือมันจะอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
อาจารย์ทำนะชิ้นนั้นอาจารย์ได้เก้าสิบห้าคะแนนได้ท็อป
อืมมัน
วันนั้นอาจารย์เริ่มตระหนักรู้ว่า ครูที่มันอยู่กับตัวเราไม่ใช่ครูที่เขาบอก
คือการทำซ้ำการทำงาน
ทำซ้ำเกิดความเข้าใจเกิดการจับรายละเอียดได้มากขึ้นเอ๊ะทำไมปากคนนี้ไม่เหมือนกันทำไมตาคนนี้ไม่เหมือนกัน
แล้วเราก็เข้าใจใน ของตัว
นี่แหละการที่เรารู้รู้เยอะคือเข้าใจเยอะนั่นเอง
อืมดีครับ
รู้มากเข้าใจมาก
อ่า ได้ทำมากก็จะรู้มาก
ทำมากก็จะรู้มาก
ทำเยอะก็รู้เยอะอ่าถ้าคุณไม่ทำเลยคุณก็
ใช่และ ก็ไม่รู้อะไรเลยก็คือคุณไม่ได้ทำบอก
อืม
คิดไม่ออกมึงไม่ต้องบอกมึงไม่ไม่คิดเหี้ยแล้วคือมึงไม่ทำมันแหละ
ได้ <laughs> ได้ครับอาจารย์ฝากผลงานอาจารย์นะไว้ให้ศิลปินที่เขาอยากจะเรียนรู้ก็มาดู
จ้ะ ครับ
จากตรงนี้
ก็นิทรรศการครั้งนี้ใช้นิทรรศการชื่อว่า
ครับผม
BEYOND
ครับผม
นะครับ เริ่มนิทรรศการจริงตั้งแต่วันที่สามตุลาคม
ครับผม อ่า
พิธีเปิดที่ผ่านมาแปดตุลาคม
ครับผม
ในการนี้จะแสดงไปถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ปิดวันจันทร์อังคารนะไม่ต้องมานะฮะวันวันหยุดเขาแต่วันนี้นะครับจะเริ่มเปิด
อืม อ่า ครับผม
ก็อยากให้มาชมงาน
อ่าให้มาดูของจริงอ่ามาดู
ศิลปะ คุณเคยเป็นไหมคุณเห็นการ์ด
ครับผม
ทะเล เป็นวิวใน
อืม
คุณคุณคิดว่าคุณเห็นทะเล
อยากไปอ่า
มันไม่เหมือนของจริงอ่ะ
อ่าเราอยากไปอ่า
คุณไปทะเลคุณจะได้ความรู้สึก
มันจะได้
มันจะได้ความรู้สึก
อ่า เหมือนกัน
รู้สึกของกลิ่น
มาที่นี่เหมือนภาพอาจารย์ได้เล่าเรื่องได้พูด
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ได้อื้อคะนึงได้คิดเราได้ฟังภาพอาจารย์เล่า
ใช่ ใช่
หลายๆอย่างเป็นประโยชน์มากครับแล้วก็
ครับผม
หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ศิลปินรุ่นหลังด้วย
ยินดีครับ
ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ